RSI นะครับเกิน เจ็ดสิบ ทำไมถึงขายไม่ได้ หรือว่าทำไมถึง sell ไม่ได้นะครับนะ อย่างแรกเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าในการวิเคราะห์กราฟเนี่ยนะครับไม่ได้ดูแค่ RSI อย่างเดียวนะครับ ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับของผมเนี่ยนะครับนะทำให้รู้ว่า RSI เนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยกรองได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องมีนะครับเทคนิคในการเทรดเพิ่มเอ่อเพิ่มหรือว่าเสริมเข้าไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยนะครับนะอ่าเพื่อนๆเปิดกราฟขึ้นมาก่อนนะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ หรือว่า time frame เท่าไหร่ก็ได้ที่เพื่อนเทรดนะครับนะ เรามาดูแล้วก็ทำความเข้าใจกันก่อนว่าในการวิเคราะห์กราฟเนี่ย RSI เนี่ยถือว่าเป็นอินดี้ที่มีประโยชน์มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ความหมายของ RSI คืออะไรนะครับ ด้านบนเกิน เจ็ดสิบ เรียกว่า overbought นะครับนะอ่าถ้าด้านล่างนะครับอยู่ต่ำกว่า ยี่สิบ หรืออยู่แนว ยี่สิบ เนี่ยเรียกว่า over นะครับ oversold นะครับนะ สามสิบ ลงไปเนี่ยนะครับเราเรียกว่า oversold นะครับ ความหมายของ overbought กับ oversold คืออะไรนะครับ overbought คือมีแรงซื้อมากเกินไปนะครับ ส่วนด้านล่าง oversold เราเรียกว่ามีแรงขายมากเกินไป สองจุดนี้นะครับหมายความว่ากราฟนะฮะไม่ได้หมายความว่ากราฟกำลังกำลังจะกลับตัวนะ แค่บอกเฉยๆนะครับว่ามีแรงซื้อหรือว่ามีแรงขายมากเกินไปแค่นั้นเองนะครับอ่าด้านบนคืออะไร ด้านบนคือจุดที่กราฟนะครับมีการปรับตัวขึ้น RSI อยู่เหนือโซน เจ็ดสิบ มีแรงซื้อมากเกินไปนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะลงนะทำความเข้าใจใหม่นะครับอ่าส่วนด้านล่างนะครับเรียกว่ามีแรงขายมากเกินไป ไม่ได้หมายความว่าจะกลับตัวขึ้นเลยนะครับ ให้ทำความเข้าใจก่อนนะ มีแรงขายมากเกินไป ให้สันนิษฐานไว้เฉยๆว่าอาจจะกลับตัวขึ้น หรือว่ามีแรงนะครับซื้อมากเอ่อมากเกินไปเนี่ยให้คิดไว้ก่อนว่าอาจจะกลับตัวลง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกลับตัวลงนะครับ ทีนี้เราจะวาง setup หรือว่าวางแผนเทรดกันยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ วิธีการนะครับเพื่อนๆดูว่ากราฟเนี่ยอยู่ที่โซน overbought นะครับอ่ามีลักษณะของ price action กลับตัวหรือโซนนะครับหรือว่ามีแท่งเทียนกลับตัวหรือยังนะครับ ลักษณะของ price action กลับตัวดูไม่ยากนะครับนะฝึกดูบ่อยๆนะครับหนึ่งต้องมีลักษณะแท่งยาวสีแดงแบบนี้นะครับหรือเป็นลักษณะของ price action กลับตัวก็ได้ แต่ถ้าให้ดีควรเป็นแท่งยืนยันแบบนี้นะครับ สีแดงยาวนะครับนะเป็นลักษณะของแท่งที่บอกว่ากราฟยืนยันแล้วนะครับ จะกลับตัวลงแบบนี้เป็นต้นนะครับ RSI เนี่ยหลังเข้าสู่โซน overbought นะครับ ควรปรับตัวลงมาต่ำกว่า เจ็ดสิบ ได้แล้ว หลังเกิด price action ยืนยันนะครับอ่าเช่นมีแท่งแดงยาวเกิดขึ้นนะครับ RSI เนี่ยควรลงมาต่ำกว่า เจ็ดสิบ หรือกำลังจะลงต่ำกว่า เจ็ดสิบ ได้แล้ว จึงจะถือว่ายืนยันเรื่องของการปรับตัวลงนะครับ อาจจะ sell ตามได้นะครับ วิธีการตั้ง SL ก็ตามที่เพื่อนๆนะครับนะชอบได้เลย เช่นอาจจะใช้ ATR หรือว่าการตั้ง SL เหนือ High ก่อนหน้าแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนฝั่ง buy นะครับ ฝั่ง buy เนี่ยนะฮะหนึ่งคือ overbought นะครับเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วน oversold นะครับฝั่ง buy ก็คือนะครับกราฟเนี่ยนะครับใน RSI เนี่ยอยู่ต่ำกว่าบริเวณที่เรียกว่านะครับโซน สามสิบนะครับเราเรียกว่า oversold ความหมายของ oversold แล้วก็คือมีแรงขายมากเกินไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรดูว่ามีลักษณะของ price action กลับตัวหรือยัง หรือมีการ break high ก่อนหน้าหรือยัง ตรงนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จุดที่ผมวิเคราะห์เนี่ยนะครับ RSI นะครับอยู่ต่ำกว่า ยี่สิบ แล้วกำลังปรับตัวขึ้นมานะครับ ทีนี้เราสังเกตอะไรได้บ้างนะครับ RSI เริ่มยกตัวขึ้นนะครับ มีการ break out บริเวณนะครับนะ high ก่อนหน้าได้ เราเรียกว่าเกิด บี โอ เอส ขึ้นนะครับ หรือว่า break of structure เกิดขึ้นนะครับ ก็คือยืนเหนือ high ก่อนหน้า มีลักษณะของกราฟแท่งเทียนนะครับที่ปิดแท่งสูงขึ้นนะครับนะ มี high สูงขึ้น มี low สูงขึ้น มีราคาปิดสูงขึ้น อย่างนี้เราเรียกว่าซ้อนแรงซื้อนะครับนะบวกกับ RSI เนี่ยเข้าสู่โซน oversold แล้วด้วยนะครับนะแล้วก็เริ่มปรับตัวขึ้น ลักษณะของการยืนยันนะครับ ท่านเพื่อนเจอแบบนี้นะครับนะ RSI ยืนเริ่มยืนเหนือ ยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยแล้วนะครับไม่ต้องสังเกตเยอะนะ ให้ดูว่ากราฟเนี่ยมีการปิดแท่งเกินกว่า สาม แท่งหรือเปล่านะครับนะถ้าเกิน สาม หรือ สี่ แท่งถือว่ามีแรงซื้อสะท้อนแรงซื้อนะครับนะเช่นกราฟเนี่ยปรับตัวลงมานะเรานับแท่งแดงด้วยแท่งแดงแท่งที่หนึ่งนะครับนะหลังจากมีแท่งเขียวนะครับนับขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถ้าแดงหนึ่งแท่งนะครับอ่านะครับต่อมามีเขียวนะครับนะอ่าต่อมามีเขียวอีกนะครับ เราเรียกว่าเกิดแรงซื้อตาม ที ดี Sequential นะครับหรือว่ามีแรงมีการปิดแท่งเนี่ยสูงติดต่อกัน สามถึงสี่ แท่งนะครับนะนับแท่งแดงนะอ่าต่ำสุดนะครับ ที่ RSI Oversold นะครับอ่านะครับแท่งแดงนะครับ แท่งเขียวนะครับ ปิดสูงขึ้นนะครับ แท่งที่สองนะครับ แท่งเขียวแท่งที่สองเนี่ยปิดสูงขึ้นนับเป็นแท่งที่สาม แท่งถัดไปนับเป็นแท่งที่สี่นะครับ ถือว่ามีแรงซื้อชัดเจนนะอ่าหาจังหวะ buy ได้เลยนะครับ เห็นไหมชุดนี้ แดงนะครับ เขียว สาม แท่งนะครับ อันนี้เป็นชุด buy นะครับนะ หาจังหวะ follow buy ตามได้นะครับ จุดที่เรา buy นะครับ เอส แอล อาจจะใช้เป็นต่ำกว่า low ก็ได้ หรือว่าตาม เอ ที อาร์ ก็ได้นะครับ อาจจะ buy แล้วขึ้นไป take profit บริเวณแนวนะครับ แนวต้านก็ได้นะครับนะนี่เห็นไหมครับ แนวนี้นะครับนะก็ใช้เป็นจุดในการเทรดได้ ที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงช่วงที่มีvolume เยอะนะครับ ช่วงข่าวนี้อันตรายมากนะครับ อยากให้ทุกทุกคนเนี่ยฝึกเทรดแล้วก็เรียนรู้การเทรดไปด้วยตัวเอง ติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามโค้ชเจคุณเจนครับ สวัสดีครับ